มาต่อกันค่ะ อี พี ที่สอง แถวที่เจ็ดถึงแถวที่สิบสี่ เหมือนเดิมแถวที่เจ็ดโซ่สาม ถัก F ลงที่เดิม แล้วถัก F ไปสามหลัก หนึ่ง สอง สาม และถัก V หลักถัดไป ต่อไปก็ถักไป ห้า F หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอ ห้า F แล้วก็ถัก V แบบนี้นะคะ สลับกันไปจนจบรอบเลยนะคะ ถักวนมาจนครบแถวที่เจ็ดจะได้ทั้งหมด แปดสิบสี่ หลักนะคะ ก็ C ปิดจบเหมือนเดิม แบบนี้ตั้งแต่แถวที่แปดไปเราจะไม่เพิ่มแล้วนะคะ ก็คือถัก F ไปทุกหลักเลย เริ่มต้นก็ถักโซ่สาม แล้วก็ถัก F ลงที่เดิม แล้วก็ถัก F หลักถัดไป แบบนี้นะคะ ถัก F ไปทุกหลักเลย แถวที่แปดก็จะได้ทั้งหมด แปดสิบสี่ หลักเท่ากัน เพราะว่าอันนี้หน่อยถักหมวกเด็กใช่ไหมคะ ก็จะเอาฐานขนาดนี้ก็พอ ฐานตรงนี้นะคะ ฐานตรงหัวนี่ก็ตอนนี้อยู่ที่หก หกนิ้วนะคะ แต่ถ้าเป็นของผู้ใหญ่เราจะต้องถักเพิ่มนะคะ แต่ว่าของเด็กเราเอาเท่านี้ก็พอ เดี๋ยวจะใหญ่เกินไป ใบนี้จะถักให้หลานใส่นะคะ หลานประมาณ สิบ สิบเอ็ด เดือน แบบนี้นะคะ ถักวนไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะถักตั้งแต่แถวที่แปดไปจนถึงสักประมาณแถวที่สิบสองดูก่อนนะคะ ว่าจะพอไหมสำหรับความยาวของหมวก เดี๋ยวถักไปจนถึงแถวสิบสองแล้วมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ถักมาจนครบแถวที่สิบสองแล้วนะคะ พอแถวที่สิบสามเราก็จะถักขึ้นโซ่ขึ้นไปสาม หนึ่ง สอง สาม แล้วถัก F ลงที่เดิม หนึ่ง ถัก F หลักถัดไป สามหลัก ก็จะเป็นทั้งหมดห้าหลักนะคะที่เราถักโซ่ พอหลักถัดไปเราจะถัก A นะคะ A ก็คือเป็นการรวบหลักนะคะ ถักแบบนี้นะคะเกี่ยว แล้วก็แทงเข็มลงไปเกี่ยวไหมลอดห่วงมาอีกหลักถัดไป แบบนี้แล้วเราก็จะรวบเป็นหลักเดียวกัน อันนี้เราเรียกว่า A นะคะ ก็คือรวบสองหลักเป็นหลักเดียวกัน เสร็จแล้วก็ถัก F ไปห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอได้ F ห้าหลัก คราวนี้เราก็ทำการรวบหลักนะคะ ก็คือถัก A แบบนี้เกี่ยวไหมลอดห่วงออกมา แล้วก็แทงเข็มลงไปอีกหลักถัดไป เกี่ยวไหมลอดห่วงมา ก็จะมีห่วงอยู่บนเข็มเราสามห่วงแบบนี้ ก็รวบครั้งเดียวแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น A ถักแบบนี้วนไปจนจบแถวที่สิบสามเลยนะคะ ห้า เอฟ หนึ่ง เอ ถักมาจนครบแถวที่สิบสามก็จะเหลือ เจ็ดสิบสองหลักนะคะ ก็ซีปิดเหมือนเดิม พอแถวที่สิบสี่ ถักโซ่สาม พันหัวเข็ม เกี่ยวไหม แล้วแทงเข็มลงใต้หลักนี้นะคะ เกี่ยวไหมลอดห่วงขึ้นมา แบบนี้ พอหลักถัดไป พันหัวเข็มแล้วก็แทงเข็ม บนหลักแบบนี้นะคะ เกี่ยวไหม ลอดห่วงขึ้นมา พอหลักถัดไป แทงเข็มใต้หลักแบบนี้นะคะ พอหลักถัดไปพันหัวเข็ม แทงเข็ม บนหลักแบบนี้ เกี่ยวไหม เราจะถักแบบนี้สลับกันไปจนจบแถวที่สิบสี่เลยนะคะ พอถักวนมาจนครบทุกหลักเขาก็จะได้เป็นลายแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ซีปิดจบได้เลย เราก็จะพอแล้วนะคะ สำหรับตัวหมวก ถ้าใครแต่ถ้าใครอยากจะได้ยาวกว่านี้ก็สามารถถักเพิ่มได้นะคะ ต่อไปเราจะไปทำหู หมวกกันนะคะ ตัดเชือกไว้ได้เลย ไปดูกันต่อคลิปที่สามนะคะ คลิปที่สามจะเป็นวิธีการทำหู หมวกแบบนี้นะคะ ที่จะเอามาติดให้กับ หมวกของเรา จะอยู่ที่ อี พี ที่สามนะคะ สามารถไปดูต่อกันได้เลยนะคะ สำหรับ วิธีการถัก หูหมวก ยังไงหน่อยก็ฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้เห็นเวลาที่หน่อยลงคลิปในครั้งถัดไป